เห็ดพี่น้อง
สงสัยใส่ตรงนี้แล้ว หรือว่าใส่กระตาผิดเนาะ
ใส่กระตาผิดบ่มันกิ้งหนีหรือบ่
เนาะ
มันกิ้งหนีหรือบ่
กระตาเง่งเนาะมาหา
กระตาเง่งมันกิ้งหนีได้
เนี่ยดอกตุ้มใหญ่ๆน้ำหามันตกแล้ว
มันกิ้งหนีได้ มันกิ้งหนีได้
มันกระโดดออกจากกระตา
ลบเอาบ่หรือพอแล้ว แดดออกนะครับ ไม่เห็นแดดมาหลายวันแล้วนะครับ ก็เลย น้าสาวชวนมาหาเห็ดนะครับก็เลยพาน้าสาวมาหาเห็ด ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วนะ <laughs> ได้เยอะแล้วนะครับ ก็คนอื่นเขาหากันหมดแล้วครับพอผมมาเล็มก้าง <laughs> พอผมมาเล็มก้างเขานะครับ มาเล็มก้างคนอื่นเขานะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะวันนี้
มาหามาดูมาดูเห็ดอะไรนี่มาบอกหน่อย
ไม่ยังไม่ยัง ไม่ยัง ไม่ยัง
เห็ดอะไรนี่
ใสใสใส
กินได้ไหม
ใสใสใส
กินได้ไหมนี่
โอ้ยงามเฮ็ดน้ำมาก
ฮะ ฮะ
โอ้เฮ็ดน้ำมากกินได้ยุกินได้ยุ
แล้วนี่อะไรนี่อะไรนี่ทำไม
โอ้อันนี้โอ้เฮ็ดท่านของแซ่บของแซ่บ
ฮะ โอ้ของแซ่บเหรอเคยมาอยู่ใกล้กันแต่คนละสี
ของแซ่บของแซ่บ คนละสีเนาะ โอ
สวยสวยส้วย
สวยสวยสวยเนาะ
โอ้คัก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 
โอ้สวยสวยคัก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 ขนาดคักขนาด
โอ้ยให้เจออีกเด้อเจออีกเด้
คักคักคัก เจออีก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 
อ
โอ้ย เห็ดหน้าแรกท่านผู้ชมเห็ดหน้าหมอกสวยมากเลยดอกใหญ่มากเลย โอ้ ดอกใหญ่มากเลย นี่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  นี่ท่านผู้ชม นี่ นี่สวยๆนี่ นาเล่นาเล่ นี่ท่านผู้ชมสวยขนาดเลย กำลังตุมๆเลย กำลังตุมๆสวยๆ อุ้ยนี่ไงดอกนี้ก็ดอกโตๆสวยๆสวยๆชมพูชมพูท่านผู้ชม สวยๆชมพูชมพู ผู้ชม นี่ไงตุมๆสวยๆโอ้ สวยๆตุมๆ แดงจ้าเห็ดแดงท่านผู้ชม สองคู่นะท่านผู้ชมนะ มีสองคู่นะนี่ มีสองคู่ สี่ดอกจ้า สี่ดอกสี่ดอกโอ้มาแอบอยู่ใต้ใบไม้นี่เองอุ้ยตะไคร้เขียวๆสวยๆโอ้สวยๆสวยๆตะไคร้สวยๆถ่านจ้าเห็ดถ่านคู่ นี่ เห็ดถ่านคู่ โอ้ไม่ได้มาแค่วันเดียวก็แก่แล้วเนาะพ่อเอ้ย พ่อเอ้ยแม่เอ้ย เท่าแต่แท้ เท่าแต่แท้เนาะพ่อ เอินเฮ็ดเป็นโพได้ไหมฮะ โอ้ยเห็ดอะไรสวยมากดอกใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้ยสวยมากสวยมาก ดอกโตโต ดอกโตโตสวยสวย โอ้ยสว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 ยแดง โอ้ย เห็ดแดงเท่า ไปก็ไป เห็ดหน้าแร่ครับตุ่มตุ่ม ตุ่ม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 สวยสวย ตุ่มตุ่มสวยสวย
ไหนไหนคะโอ้
ไม่ยังไม่ยัง
โอ้
โอ้ยงามูบ่
สีชมพ
โอ
สีชมพูสีชมพูอะไรเนี่
้ สีชมพูสวยๆเนาะ
ย
โอ้สีชมพูสวยๆเนาะ
โอ้ยสวยๆไหนเพื่อนเธออยู่ไหน
โอ้สีชมพูสวยๆ เพื่อนเธออยู่ไหนต้องหาอีกหาเพื่อนเธออีกไหน
หาเพื่อนเรียกเพื่อนมาโอ้ย
ไหนนะตรงไหนตรงไหน ตรงไหนตรงไหน
โอ้ ยตรงนี้ยิ่งสวย
โอ้ตรงนี้ก็มีด้วยโอ้ตรงนี้ก็สีชมพูด้วย
โอ้ ยแห้งสวยแห้งสวย
โอ้แห้งสวยแห้งสวยเนาะ
ตูมๆเลย
โอ้ตูมๆเลยเนาะโอ้ แห้งสวย
สีชมพู
โอ้สีม่วงๆสวยๆจ้าตุ่มๆเลย โอ้ยไปจะกินไปจะกินไปจะแซ่บพี่น้องเอ้ย ไปจะแซ่บโอ้สวยสวยสวย สวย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  สวยสวยสวย สวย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  อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เห็ดละโงกไข่เห็ดละโงก โอ้นี่เลยโอ้เห็ดอะไร นี่ อุ้ยยังไงอีกหนึ่งดอก นี่นี่ท่านผู้ชมนี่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  โอ้ยหนึ่งดอกหนึ่งดอกสวยๆหนึ่งดอกสวยๆหนึ่งดอก อุ้ยแก่แล้ว ไม่ไหวปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยปล่อยปล่อย เห็ดอะไรล่ะ ไหน
เห็ดอะไรทำไมมันเป็นอันนี้
อ๋อเห็ดอันนี้เขาไม่นิยมกินนะแต่บางแห่งเขาก็กินนะ
เออ ไม่เอาไม่เอาไม่น่า
ใช่ใช่บางแห่งเขาก็กินอยู่
กลัว อืม
โอ้ยเห็ดแปลกประหลาดท่านผู้ชม
อืม
มีเรียกชื่ออยู่นะ มีชื่อเรียกอยู่นะแต่ว่าผมก็จำชื่อไม่ได้อยู่ในเพจเห็ดเขาลงอยู่นะครับเห็ดผึ้ง
ก็ให้ มันออกอีก
เออเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งโอ้ยเห็ดผึ้งสวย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 
โอ้ ย สวยจังสวยจัง
สวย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 เหมือนคนเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ เห็นนาเล่นาเล่นาเล่ เห็นนาเล่นาเล่นาเล่ เห็ดนาเล่นาเล่นาเล่ ดอกใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้ยดอกใหญ่จริงๆเลย โอ้ดอกใหญ่มาก แข็งๆนะครับ ดอกใหญ่สมบูรณ์มากเลยแข็งอะไรเนาะ ไหนไหน ไหนกินได้หรือเปล่า
อะไรเห็ดอะไรดอก
ดอกเดียวนึงบอก ไหน ไหน
อะไรนี่ นี่
โอ้ละโงกละโงกก็มี
จริงเหรอ
โอ้มีหอยนำโอ้หอย
กินได้ไหม
โอ้กินได้หอยภูเขาเซฟ กินได้หอยภูเขาเซฟ
ไม่กินก็เอาไปปล่อยในสวน
เอาไปในสวน เอาเห็ดละโงกก็มีเนาะ
มีเห็ดละโงกด้วย
มีเห็ดละโงกกำลังออกด้วย ตูม
ไหนเธอเพื่อนเธอเพื่อนเธอ
ปกติไม่ออกเดี่ยวเนาะ โอ้นี่พี่น้องเต็มกระต้าเลยพี่น้อง นี่ <laughs> นี่ โอ้ พี่น้องเต็มกระต้าละ พี่น้องเต็มกระต้าเลยพี่น้องเอ้ย โพดโพดไม่หยัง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  ไม่หยัง เอาดอกบางใหญ่เนาะ โอ้ดอกบางใหญ่เนาะเห็ดเพิงเนาะ โอ้งาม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 
สวยสวยสวย
งามคัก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 อะไรอะไรอีกเนาะ ดอกตุ้มๆเนาะโอ้ โอ้ยเสียดายมันเท่าเนาะ ดีแต่ตัวนี้มันยังสวยอยู่เนาะ โอ้สวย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  สวยสวยสวย
ดอกตุ้มๆใหญ่
ดอกตุ้มๆ โอ้ มีอีกบ่เนาะหมู่เพิ่นเนาะ หมู่เพิ่นมีอยู่บ่เสียดายเท่าก่อนเนาะ
ไหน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 เนาะ
เสียดายเท่าก่อนเนาะ
โอ้เสียดาย
ก็เอาเด้อ ดอกแก่ก็เอาเด้อ สวยสวยสวย
สวย
สวยสวย
เจออีกแล้วสวย
สวยสวย
อันนี้เห็ดอะไรสีส้มนี่
สีส้มส้มสวยดี มันอยู่ในร่มสีสวย
อันนี้เห็ดอะไรน่ะสีส้มนี่
ตระกูลเดียวกับเห็ดดิน เห็ดไข่เหลือง เดี๋ยวนี่
โอ้ไข่เหลือง
เห็ดไข่เหลืองก็มี
โอ้ นึกว่ามีแต่ไข่เขียว
เห็ดปวกจ้า เจอเห็ดปวกหนึ่งดอก ไม่ได้เอามีดมาขุดเลย <laughs> ไม่ได้เอามีดมาขุดเลย โอ๊ยแข็งแค่นั้นอันนี้ก็ดี โอ้ยอย่าเพิ่งหักเด้อเนี่ยอย่าเพิ่งหักเด้อเนี่ย โอ้อันนี้อย่าเพิ่งหักเด้อ โอ้หักซ้ำ
ดอกใหญ่เลย
อันนี้ไม่ใช่ใหญ่นะถ้าใหญ่ก็ใหญ่กว่านี้อีกปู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 สมองปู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  ปูปูปู ปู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 
ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปูปูปูยังไปยังไป
ไปทางไหน
มามามา
ไปทางไหน
มามามา มามามา นี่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  นี่นี่สองดอกนี่นี่นี่
ไหน
นี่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  นี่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  นี่นี่สองดอกนี่หาเท่าแล้ว โอ๊ยไม่ไหวแก่แล้วแก่แล้วไม่ไหว แก่แล้วไม่เอาไม่เอา
เอาไปฝากไว้ในสวน
เอาไว้ในสวนเนาะ มันไม่ใช่เห็ดแดงหลวงนะ มันเป็นเห็ดน้ำหมากชนิดนึง
บ่
เออเป็น
แต่มันก็แข็งได้
มันก็แข็งอยู่มันไม่ใช่แบบแร่ๆแต่เซี่ยวนั้น
นี่
ตะไคร้ดอกใหญ่ๆนะครับ ตะไคร้ดอกใหญ่ๆ ตะไคร้ดอกใหญ่ๆ ตะไคร้ดอกใหญ่ๆนะครับ ตะไคร้ดอกใหญ่ๆสวยๆสวยๆงามๆมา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 เอามาเอา เอาเลยเอาเลย
โอ้
เออสวยเนาะโอ้ยเห็ด
โอ้
ไม่ใช่
หนู
มันเป็นเห็ดไอ้นั่นเห็ดถ่าน
พากันคนละดอกมาหา
เห็ดถ่าน เอาเลยเอาเลยเอาเลยเห็ดถ่าน
นี่ เห็ดถ่านคนละดอก
เห็ดถ่านเห็ดถ่านได้เปล่า
ใช่ไหม
โอ้เห็ดถ่านเห็ดถ่าน
นี่เราเห็ดถ่านกระจูมันนะ
เห็ดถ่านเห็ดถ่าน เออเห็ดถ่าน
โอ้ย
อุ้ยนี่ไงดอกเบอเริ่มเลยเห็ดถ่าน
โอ้ ยดอกบักใหญ่เลย
โอ้ดอกบักใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยยังแข็งแรงอยู่
โอ้ยังแข็งแรงอยู่ยังใช้ได้อยู่เอาเลยเอาเลย
เออ ยังไม่ได้เปื่อยเลย
เอาเลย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  เอาเลยเห็ดแดงน้อย เห็ดแดงน้อยนะครับ เห็ดแดงน้อย เห็ดแดงน้อยนะครับ เห็ดแดงน้อยไม่ใช่เห็ดแดงหลวง เห็ดแดงจิ๋ว เห็ดนาแร่นะครับ เห็ดนาแร่ เห็ดนาแร่ เห็ดหน้าแร่ ยังไงบ้างคุณพี่ ไปยังไงบ้างคุณพี่
เห็ดอะไรนี่
เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่
ทำไมสวยแท้ดีใจจังเลย
เหรอเป็นไงวันนี้สนุกไหม
โอ้ ยสนุกจังเลย
สนุกจังเลย
นี่ นี่
เออ
ไหนเนาะดอกตุ้มๆใหญ่ๆนะเขียวๆนะ
เออ เออ
โอ้
เออ
คักๆดีใจดีใจดีใจ
ค่ะค่ะค่ะดีใจดีใจเนาะ
ดีใจไปแนวดอกตูมฉันใส่นี่เหรอ
อันนี้มั้ง
ดอกเท่ากำปั้นเลยตุ้มๆเขียวๆ
ดอกเท่ากำปั้นเลยเนาะ ไม่ใช่มันกิ้งลงนั่นเหรอ
ไหนไหน โอ้
ดูเห็ดอะไรครับนี่ อ๋อเห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อครับ เป็นเห็ดผีเบื่อนะ สวยจังเลยท่านผู้ชม สวยสวย สวยมาก สวยจริงๆเลยสวยจริงๆสวยจริงๆเลย สวยจริงๆเลย สวยมาก โอ้กระต่ายน้อยอีลากับเป็นตะแพงกันเลยเนาะ โอ้ยอีลามาขาย
ได้อยู่บ่
พอได้อยู่จ้ะ
ส้ม
เป็นยังไงบ้างผลประกอบการวันนี้
โอ้ยดีใจได้เต็มกระตานี่เห็ดหลินจือ
โอ้ได้เต็มกระตา โอ้
เห็ดหลินจือก็มี
เห็ดเต็มกระตาเลยเนาะ
เต็มกระตาเลย
ผลประกอบการได้เห็ดเต็มกระตาเลยเนาะ โอ
นี่ไง้เห็ดหลินจือฟู
โอ้
ฉันจะเอาไปเลี้ยงในสวน
นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้เห็ดแล้วก็มาถึงทางลงแล้วนะครับ ผมก็ได้เห็ดพอแกงเลยคุณน้าสาวพอใจไหม
พอใจนี่
ได้เต็มกระตาเนาะ
ได้เต็มกระตา
ได้เต็มกระตาเลยนะครับ
มี
ทุกสีเลย
สีแดง
วันนี้ก็
สีเขียว
วันนี้ก็พาน้าสาวขึ้นมาภูนี้ครั้งแรกนะครับ ปกติผมจะมาคนเดียว วันนี้น้าสาวอยากมาก็เลยพาน้าสาวขึ้นมานะครับ ผมน้าสาวก็บอกว่าดีใจมากเลยได้เห็ดเต็มกระตา ม่วนม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดี ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามเด้อที่อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยู่เด้อครับเนาะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อตอนนี้ก็เมื่อก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ เห็ดข่าเหลืองนะครับ โอ้ยอันนี้แก่อันนี้หนุ่มอยู่ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับ เห็ดขาเหลืองนะครับ เห็ดขาเหลือง เห็ดขาเหลืองนะครับ เห็ดขาเหลืองอีกหนึ่งดอกตุมๆหนึ่งดอกตุมๆอุ้ยตัวนี้อีกหนึ่งดอกท่านผู้ชม ตัวนี้อีกหนึ่งดอกนี่โอ้โหสีส้มๆสีส้มๆสวยๆมีทุกสีเลย มีทุกสีเลย ส้มๆเอ๊ะมาไอ้นะโอ้ยน้ำควายโอ้เห็ดแดงนะครับเรียงเสลายเสลายอยู่หนึ่งดอก <laughs> สองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกหกดอกเจ็ดดอกโอ้แปดดอกเก้าดอก10 ดอก11 ดอก12 ดอก โอ้12 ดอกอยู่ด้วยกันเด้อพี่น้อง12 ดอกอยู่ด้วยกันเลยจ้ะ12 ดอกอยู่ด้วยกันอุ้ยยังไม่หมดดิ13 ดอก 14 ดอกโอ้ โห14 ดอก อุ้ยผาแผดงามงาม ผาแผดงามงาม ผาแผดงามงามหมดหรือยัง หมดหรือยังเนาะ หมดหรือยังเนาะ14 15 ดอกแล้วครับเด้อ14 15 ดอก โอ้ อันนี้อีก2 ดอกอยู่ด้วยกัน เห็ดแดง2 ดอกจ้า2 ดอกจ้า เห็ดตะไคร้จ้า เห็ดตะไคร้ ตุ่มตุ่มงามงามอุ้ย เห็ดตะไคร้ตุ่มตุ่มงามงาม ตะไคร้ ตุ่มตุ่มสวยสวย ตุ่มตุ่มสวยสวย ตุ่มตุ่มสวยสวยเด้อ ตะไคร้ตุ่มตุ่มสวยสวย ตุ่มตุ่มสวยสวยอันนี้กำลังโอ้จะโดนกินแล้วนี่ จะโดนไอ้นั่นกินละเชื้อรากิน แบ่งแล้วเชื้อราเลยจะเพิ่งกินเด้อ แข็งแล้ว เชื้อราจะกินแล้วครับ ตะไคร้ดอกใหญ่ๆจ้า ตะไคร้ดอกใหญ่ๆอุ๊บ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆใหญ่จังๆใหญ่เท่าหน้าผมเลย <laughs> ใหญ่เท่าหน้าผมเลย อันนี้กำลังตุมๆตุมๆสวยๆจ้าสวยๆตุมๆสวยๆตุมๆสวยมาก สวยสวย สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจังๆสวยจริงๆสวยจังๆม่วงอมชมพู ชมพูอมม่วง